นะคะ อ๋อทำเครื่องอยู่ด้านนี้
สวัสดีสบายดีเอฟ
ส่วนด้านนี้ของ
ซี สุภูสุขคนเนาะ
Red เอ่อ Realme Realme เอ่อ Redmi นะคะมี
บ่าวคอนสารสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกของบ่าวคอนสารแล้วเนาะ
นะคะ Xiaomi ค่ะ
วันนี้วันทำงานนะครับแต่ว่าพักเบรกแล้ว
Realme Xiaomi นะคะด้านนี้ก็จะมี
เดี๋ยวบ่าวคอนสารก็จะขออนุญาตมา รีวิวงาน
Realme สิบเอ็ด Pro นะคะสิบเอ็ด
ในเดอะมอลล์โคราชนิดนึงนะครับเขาเรียกว่า
Pro Series
โคราชลดสนั่นเมือง Electronic and Food Fair นะครับยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
มีให้เลือกนะคะ หลากหลายเลยมีตั้งแต่ราคาแบบ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
สามพันกว่าบาทขึ้นไปนะจะได้เลยเขามี
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวบ่าวคอนสารสิพาไปส่งเบิ่งเนาะว่ามีหยังลดราคาแน่มีของกินอะไรบ้างในงานในฮอลล์ตรงนี้
Realme ซีห้าสามนะคะ Champion Charge
จะอยู่งานอีเวนต์ฮอลล์ชั้นสามนะครับ
ชาร์จไวสามสิบสามวัตต์นะคะ
ณเดอะมอลล์โคราชนะครับผม
แล้วก็เป็นกล้องเอ
มาชมกันเลยเนาะเดี๋ยวจะไปดูด้วย
ไอห้าสิบล้านพิกเซลด้วย
อุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ตรงนี้ก่อน
ราคาถูกมากดีมากเลย
แต่ว่าโซนฝั่งนี้อ่าให้ดูให้คร่าวๆนิดหน่อยเนาะแต่บ่าวคอนสารก็ยังไม่ไปขนาดนั้นหรอกจะมาเฉพาะโซนของกินอย่างเดียวเพราะเราเป็นสายโซนของกินเนาะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะลดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึงหกเดือนด้วยแล้วก็
ร้านแรกก็คือประมาณขายถุงพวกกลุ่มอย่างนี้นะครับ
มี Realme Gift Box มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยนะคะ
คือจะเป็นกลุ่ม หาถุงแบบเอาไว้รีไซเคิลอะไรเงี้ยก็จะมีกลุ่มซุปเปอร์แวร์ต่างๆครับมาลดราคานะครับ เชิญได้ที่อีเวนต์ฮอลล์ชั้นสามนะครับ
ส่วนด้านนี้
ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง
Xiaomi นะคะ Xiaomi สิบสอง
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
T
ช่วงนี้ก็จะไปกันยาวๆเร็วๆนะครับ
เป็น Redmi นะคะ Redmi สิบสอง
เราเน้นโซนของกินอย่างเดียว
Redmi สิบสอง T สิบสอง T สิบเอ็ด S
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ
ของกินนะครับ
สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ผลิตผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นของ
ทางด้านของ Redmi ก็
ฝากจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับ
มีของแถมให้
เขาก็บอกบูธให้ชมนะครับ แวะมาได้นะครับ
แล้วก็มีตัว Xiaomi สิบสอง T Pro นะคะตัวนี้
นี่ครับ
กล้องคมชัดสูงสุดสองร้อยล้านพิกเซล
ทุเรียนครับทุเรียนที่ไหนก็ดูเอานะครับว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
แล้วก็มีชิปเซ็ตชั้นนำจาก Snapdragon แปด
ทุเรียนดังของอำเภอคอนบุรีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ
Gen หนึ่ง นะคะ
ก็จะมีหลากหลายนะครับ สามารถสั่งได้นะคร
ชาร์จเร็วักับ
บ
แบตเตอรี่ห้าพันมิลลิแอมป์
ประมาณนี้เลย ขึ้นชื่อเลยครับ
เป็นแบบ Hyper Charge นะคะจอแสดงผล
แวะมาได้นะครับราคาถูกๆครับผมสแกนจ่ายก็ได้นะครับ
ที่เป็น Crystal Less AMOLED นะคะลำโพงคู่
ฝากด้วยนะครับ
Sound by Harman Kardon
อย่างนี้เลย
ตัวนี้ Xiaomi สิบสอง
ก็จะประมาณนี้นะครับ
T Pro สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
แต่ว่าเราขออนุญาตวนมาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
เก้าสิบบาทค่ะ ถัดมา กับแบรนด์มือถือชั้นนำทางด้านของ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรของ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย
vivo
สามารถแวะมาชมมาดูกันได้นะครับ
vivo นะคะตระกูล
ที่อีเวนต์ฮอลล์ครับ
วาย ยี่สิบสองวียี่สิบเจ็ดค่ะ
ชั้นสามนะครับ ตรงโซนโรงหนังอะไรเงี้ยมาได้เลย
วาย ยี่สิบสอง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ วี ยี่สิบเจ็ด
ตอนนี้บ่าวคอนสันก็มาทำงานที่อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ก็เลยจะมา
ลองถัดมาเป็นมาก
ไลฟ์สดมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ
แล้วก็ ใช้งานได้นานและที่สำคัญ
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของ บ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ
vivo ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็น Aura Portrait ตัวที่เฉียบขึ้นมาคุณ
นี่ครับเห็นไหมครับว่าลูกค้ากำลังต่อแถวซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยครับ
เพราะฉะนั้น ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ
ขายดีมากครับ เพราะว่ามันเป็น
ของแถมก็
ทุเรียนคัดเกรดมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
จัดเต็มด้วย
อ่า เห็นไหมครับ ขายดีขนาดไหนมาชมกันเลย ลูกค้ารออย่างเพียบเลยครับ
ถัดมา Oppo นะคะ Oppo หนึ่งแบรนด์ของเรา
ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะมีกลุ่มแปรรูปอาหารต่างๆ
Oppo Oppo ก็จะม
ทางด้านการเกษตรก็จะเป็นตัวนี้ด้วยครับผม
ี ที่น่าสนใจ Oppo เอ
แวะมาได้นะครับ
เก้าแปด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่นะคะเราก็จะมีเป็น Oppo Reno แปด T
สามารถสั่งแบบผัดแบบนี้ก็ได้นะครับ
ตัวนี้รองรับห้าจี ด้วยนะคะ
ก็จะมีผลไม้ปั่นมีน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับแล้วก็มีมะนาวแบบลูก
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใหญ่ๆเลยครับ
Oppo F เก้า บาทเนี่ย G
เห็นไหมครับ
แล้วก็
เขาเรียกอะไรอะโวคาโดป่ะนี่แปดสิบบาทนี่
ให้คุณรับฟรีของสมนาคุณ รวมมูลค่าถึงหกพัน
ดูที่การทำของแม่ค้าเลยครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมี
สดสะอาดใหม่
E วี ไอ พี เขา
นี่ครับ
มี Oppo ทู พี Act ด้วยนะคะวันนี้มอบโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ทางด้านของ Oppo ด้วย
ผู้คนก็ นั่งทานกันอยู่ประมาณนี้นะครับ มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะครับ
นี่ก็จะเป็นตัวแทนสมาร์ทโฟนนะคะ
แวะมาได้นะครับงานจัดถึงวันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ทาง ของเราค่ะ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ส่วนข้างล่างนี้นอกเหนือจากสมาร์ทโฟนแล้วของเล่นต่างๆเราก็จะมีในด้านของ headset เป็นหูฟังคีย์บอร์ด
หน่อไม้ฝรั่ง นี่นะครับสวยมากครับ เป็นนางเอกลง YouTube ให้หน่อยนะ
เมาส์สำหรับคอเกมและเครื่องเสียงใส
<laughs> พอดีมาเจอเพื่อนร่วมงานนะครับพอดีเข้ามาซื้อผลไม้พอดีเลยครับซื้อมะม่วง
หรือจะเป็น power bank Apple นะคะไร้สายตาจาก
ราคาพิเศษพิเศษครับตอนนี้
Logitech
แก้วมังกรก็ถูกครับ
หลากหลายแบรนด์มาเลยวันนี้
ฟักทองจากชาวสวนครับผม
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมทั้งสามบาทหนึ่งแถมหนึ่ง
แวะมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มมีกรอบนะครับร้านส้มตำครับผม
กระเป๋าเป้สำหรับคุณลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
งานเพิ่มเริ่มวันแรกนะครับก็คือลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักเนาะ
Accessory Gadget สำหรับเกมเมอร์
ก็จะประมาณนี้แหละ
จะเป็นเก้าอี้นะคะ
อันนี้ก็ของดีของโคราชเหมือนกันนะครับ
หรือว่าเป็น headset เนี่ยตรงนี้ก็
แวะมาได้ครับ
ลดราคาพิเศษเหมือนกัน แล้วก็มี
เห็นไหมครับ
ทางด้านของชุดเครื่องเสียงลำโพง
ราคาพิเศษพิเศษเลยครับ ชื่อร้านนี้นะครับ
ด้านนี้นะคะ ลำโพงบลูทูธเนี่ยสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ให้ดูใกล้ๆนะครับ
บาท จะเป็นแบบลำโพงพร้อมแอมในตัวก็มีนะ เป็นแบบเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานง่ายดายนะคะจากไอรา
ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนได้เข้ามาดูก็รบกวนด้วยนะครับ ฝากติดตาม
เริ่มต้นกันที่ หนึ่งพันแปดร้อย
ช่องบ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ
เก้าสิบ บาทนะคะคุณภาพเสียงแบบเป็นแบบสเตอริโอ
แล้วก็จะมีนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Hi-Fi Surround System นี่
ลอดช่องน้ำกะทิครับผม
ทรงพลังลองฟังได้นะคะ
แวะมาได้นะครับ
แล้วก็ทางด้านของโซนนี้อย่างที่บอกไปก็มี PlayStation
แวะมานั่งซื้อนั่งหาแล้วก็มาดู เครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ แวะมาดูได้เลย
พูดกันน่ารัก
นี่ครับ แล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้ครับ
พี เอส ไฟว์ด้านนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็จะมีกลุ่มนี้ครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์พวกแปรรูปของเส้นพวก
แล้วก็ Bluetooth Speaker
ก็เรียกมีโคราชอะไรประมาณนี้อ่ะ
อันนี้หูฟังหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เห็นไหมครับของโอท็อปจังหวัดนครราชสีมา
จากปกติสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยลดเยอะมากจริงๆนะคะ
มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ
รุ่น ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าร้อย อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า
นี่ทั้งเริ่มจับอุบลครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยครับ
เป็น wireless เนาะใช่เป็น LinkBuds เออเป็นแบบบัตร
อืม
earbud นะคะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกาแฟด้วยนะครับนี่กาแฟก็จะประมาณนี้
แบบ headset ก็มีแล้วก็มีตัว Bluetooth speaker แบบพกพานี่
ก็จะมีการสลับไปสลับมาเนาะ
รับประกันหนึ่งปีจาก สองพันสามร้อยเก้าสิบบาท
ทั้งสองฝั่งเลยครับ
เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย
ของกินก็จะประมาณนี้แหละครับ
เก้าสิบ บาทนะคะหรือว่า
ลูกชิ้นโบราณครับผม ฝากด้วยนะครับ
อยากได้เป็นตัว
ลูกค้าที่อยู่ในเดอะมอลล์โคราชก็สามารถมาแวะชิมได้นะครับ
ลำโพงบลูทูธแบบ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็
นะครับย่างสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ราคาพิเศษเช่นเดียวกันกับ X Balance Speaker Unit นะคะ จาก หนึ่งพัน เอ้ยหนึ่งหมื่น
แล้วก็จะมีกลุ่มพวกนี้ด้วยครับอาหารพื้นบ้านของเราเนาะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ข้าวโป่งเนาะข้าวโป่งเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
เสียงอาจจะดังในเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ
เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อ่าจ้า
ส่วนด้านนี้ก็จะมี
<laughs> ถ่ายคลิปหน่อยนะไปลง YouTube
แกดเจิตต่างๆคุณลูกค้าเลือกสรรได้เลย
จ้าแม่ค้าใจดีจังเลย
หลากหลายแบรนด์ชั้นนำอยากได้ขาตั้งกล้องอยากได้โคมไฟ
มีหลากหลายนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าที่อยู่เครือข่าย
นะคะหรือว่าเป็นพัดลมพกพานี่บลูทูธ speaker
อะไรเนี่ยนครราชสีมาเนาะอ่านดูเนาะ
พัดลมพกพาได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวไม้ตียุงก็มีด้วยนะ power bank หกร้อยเก้าสิบบาทด้านนี้ก็จะเป็นสินค้า
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง ดู ครับประมาณนี้เนาะ
ราคาพิเศษนะคะให้คุณได้
ข้าวหลามครับโอ้ยเป็นตาแซ่บครับ
เลือกซื้อกันในงานของเรากับโคราชลดสนั่นเมือง Electronic and Food Fair นะคะ
แม่ค้าว่าอร่อยสุดครับ
เดี๋ยวในช่วงนี
ปักธงชัยครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
้ แนะนำบริเวณด้านหน้าวาไรตี้ฮอลล์ไปแล้วเดี๋ยวเป็นพักเบรกเสียงประชาสัมพันธ์กันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในช่วงของ
ข้าวตัง ปักธงชัยเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อนนไทย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ปลาร้าครับ
นาทีทองนาทีถูกนะคะกับเมนู
ครับ ฝากด้วยนะครับใครที่มาแถวเดอะมอลล์โคราชก็แวะมาชมงานได้นะครับ
ทุเรียน ทุเรียนต้นน้ำโคราชค่ะจากอำเภอ
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึงสองกรกฎาคม
หนองบุญมากนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วก็มีเสริงสางนะน่าจะใช่คอยบุรีนะคะคอยบุรี
นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มตัวนี้นะครับอ่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพริกกะเหรี่ยงนะครับ
เสริงสางแล้วก็หนองบุญมากนะคะเป็นทุเรียนต้นน้ำมูล
ก็จะประมาณนี้เลย
ของโคราชบ้านเก่งนี่แหละค่ะ
นี่ครับนี่ แวะมาอุดหนุนแม่ค้ากันได้นะครับบ่าวคอนสันก็จะมารีวิวเรื่องของกินอย่างเดียวนะเพราะว่า
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่เดี๋ยวเรามีนาทีทอง ช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า
เราเป็นสายกินเนาะ
ห้าโมงครึ่งนะคะก็
นี่เป็นก๋วยจั๊บอุบลเนาะ
รอติดตามกันได้นะคะแต่ในช่วงนี้
ขอลง YouTube หน่อยนะ
พักเบรกเสียงประชาสัมพันธ์กันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ แวะมาได้นะครับ ชื่อร้านคือชื่อนี้เลยนะครับ สามารถสั่งจองได้นะครับถ้าไม่สะดวกมาก็โทรมาได้นะ แล้วก็จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ของผ้าไทยต่างๆครับที่แปรรูป อ่า ประมาณนี้เลยครับกลุ่มผ้าพื้นบ้านนะครับ แวะมาได้นะครับที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามเดอะมอลล์ นครราชสีมาหรือเดอะมอลล์โคราชนะครับพูดกันง่ายๆเลย แล้วก็จะมีกลุ่มตัวนี้ด้วยครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกสมุนไพรต่างๆเนาะ แต่ว่าบ่าวคอนสารรู้สึกว่าจะมาติดใจตัวนี้ครับนี่น้อยหนาลูกโตๆเลยครับ ราคาพิเศษแน่นอนเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อเน้นๆนะเนี่ย นะครับนี่ แวะมาได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวคอนสารก็จะพยายามไป ให้เร็วนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพักทานข้าวแล้วครับ เพราะว่าเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกของบ่าวคอนสารพอดีเลยครับ สดๆใหม่ๆจากสวนครับ นะครับ เดินเข้ามาอยู่ประมาณตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นกลุ่มตรงนี้ต่างๆเนาะ มันจะประมาณนี้เลยครับกลุ่มสมุนไพรครับตัวนี้มาแวะมาชมมาซื้อมาเลือกหาของ โอท็อปต่างๆของดีจังหวัดนครราชสีมาได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวบ่าวคอนสารจะขออนุญาต ปิดคลิป ด้วยนี่แหละ ทุเรียนนี่แหละพี่เขาสามารถจัดส่งได้ด้วยนะครับ นี่เลยโทรมาได้เนาะ ถ้ายังไงทักทักบ่าวคอนสารมาได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ว่าจะส่งแบบไหนอะไรยังไง นี่นะครับทุเรียนของนางเมืองโคราชนะครับ ยังไงบ่าวคอนสารก็ขออนุญาตฝากติดตามช่อง YouTube ของบ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ หากบ่าวคอนสารพูดผิด อะไรไปพูดช้าไปพูดเร็วไป หรือการถ่ายกล้องถ่ายวิดีโออาจจะสั่นเกินไปก็ เอฟ ซี ก็สามารถติชมมาได้นะครับเดี๋ยวบ่าวคอนสารขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการลงคลิปครั้งต่อไปรับชมคลิปครั้งต่อไปด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม ไปเลยเด้อ